สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูสวนผักนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เป็นสวนผักที่เราทำขึ้นเองนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ เราเพิ่งทำเสร็จนะคะเพื่อน ทำเสร็จเมื่อตะกี้นี้ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ เดิมนะคะตอนแรก ตรงนี้นะคะเป็นผักคะน้านะคะเพื่อนๆ เป็นผักคะน้าแล้ว ผักคะน้าของเราอ่ะมันไม่งามค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นที่อากาศมันร้อนเกินไปหรือเปล่า หรือว่า เป็นที่ว่าเราไม่ได้หมักดินด้วยหรือเปล่านะคะ ยอดเขาก็จะเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ เราก็เลยถอนออกนะคะ เราก็เลยถอนออกหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ เอากวางตุ้งนะคะ ที่เราโรย เราโรยแล้วเราก็แยกออกมาใส่ในกระถางนะคะ ของผักคะน้า นี่เห็นไหมคะเพื่อน ผักกวางตุ้งนี้เหมือนว่าเขาจะดูดีกว่าผักคะน้าเลยนะคะ เพราะว่าเราโรยผักกวางตุ้งไว้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆแต่วันนี้เป็น วันที่เราทำ รั้วนะคะ รั้วตรงนี้ก็เป็น เราก็ใช้ปอฟางนะคะมัด ใช้ปอฟางมัดแล้วตรงนี้ก็เป็นไม้ นี่นะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่าเมื่อเช้านะคะมีหมาจากในซอยนะคะ เขาออกมา แล้วทีนี้มาเจอน้องหมาที่ว่าอยู่นอนอยู่ที่หน้าบ้านของเรานะคะ เขาก็นอนอยู่ดีๆนะคะแล้วทีนี้ หมาในซอยนะคะเขาก็มาขย้ำนะคะ แปลงผักของเราตรงนี้นะคะ เละหมดเลยนะคะเพื่อนๆกระจัดกระจายหมดเลยนะคะ โมโหมากเลยนะคะเพื่อน ก็เลยทำเป็นรั้วกั้นเลยนะคะ เราก็ใช้ยึดกับตรงนี้นะคะ เราไม่มี เราไม่ได้ขุดดินนะคะเพื่อนๆเราก็เลยเอามาเสียบไว้ใต้ลัง นี่นะคะ นี่ก็เป็นแปลงก็เป็นสวนผักของเราได้นะคะเพื่อนๆสวยๆนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำไปนะคะ ก็ยังมี ที่เรายังทำไม่หมดนะคะ สวนผักที่หน้าร้านของเรานะคะ นี่วันนี้ก็เอา สวนผักมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ